หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังเพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ น่าเคารพมาก ค่ะ แล้วก็เป็น ผู้ใหญ่ที่สอนอะไรเราได้หลาย ๆ อย่างในการทำงานเกี่ยวกับการทำงาน ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย ในสิ่งที่ท่านได้หวังมานาน ขอให้ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ถึงท่านจะไปเป็น ถึงท่านจะเป็นผู้ว่าที่ที่ผู้ว่าปัตตานีใช่ไหมคะก็ก็ไม่ไกลมากค่ะที่ว่าจะไปเยี่ยมเยียนท่านเยี่ยมเยียนท่านนะคะ
ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับท่านนะคะ ท่านเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถนะคะ เก่งในทุกๆด้านทั้งทางท่านเป็นคนเก่งภาษาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มีความสามารถหลายด้าน ในฐานะที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนะคะ ร่วมงานกับท่านมาไม่นานก็จริงแต่ ก็ดีใจนะคะที่ท่านประสบความสำเร็จนะคะ ถือว่าเป็นเป็นระดับเป็นตำแหน่งงานที่สูงในระดับที่ใครๆก็ใฝ่ฝันนะคะ ที่จะได้เป็นพ่อเมือง นะคะ ท่านไปดำรงตำแหน่งที่จังหวัดปัตตานีก็ ยังไงท่านก็ มีความสามารถที่จะบริหารบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าอยู่แล้วนะคะ สุขภาพของท่านก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจริญในทุกๆด้านทั้งท่านและคุณนาย
ดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้เธอหานสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามหวยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์